ครับพี่น้องอีกคลิปของวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้ที่สร้างบริจาคเซียนู ขออนุญาตถามว่ากำหนดการงานเรานี่ จะเป็นอย่างไรบ้างในฐานะที่เป็นผู้สร้างบริจาค และก็สร้างเองด้วยนะครับเพราะเซียนูเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอยู่แล้วครับเซียนูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ลำดับต่อไปก็ จะแมคโครมาเคลียร์พื้นที่ครับ
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่เสร็จก็จะลงเข็ม ลงเข็มไมโครพาย ก็เอาลูกน้องครับมาลง มาทำเพราะเราทำเองหมด
ครับ
เราเรา
แล้วเรื่องน้ำนี่เรื่องน้ำนี่ยังเอาเอาอีกไหมหรือว่าโอเคแล้ว
ลง เรื่องน้ำนี่ โอเคแล้วครับไม่มีปัญหาครับ
ซึ่งเราก็ดูดน้ำไปกี่วันแล้วฮะ
แล้วก็เตรียมเตรียมหน้างานไว้ สำหรับวันที่เจ็ด ที่จะมา ทำพิธีตั้งเสาเอกครับ
ครับผมเข้าใจถูกไหมว่าวันที่เจ็ดนี่เราจะเสาเอกนะที่หมายความว่าเราจะเอาเสา จัวหมดโกนี่ความกว้างของจัวหมดโกเทพผ่าสุขานคือเมตรยี่สิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมตรยี่สิบ
นั่นแปลว่าวันนั้นเราจะต้องมีเสาเหล็กสูงเกือบสิบเมตรมาตั้งเลยใช่ไหมครับเซนูเราเข้าใจแบบนั้นไหม
ไม่ไม่ไม่มันมันมันต้องต้องเป็นสองท่อน
สองท่อนเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้ารวดเดียวเลยไม่ไหวหรอก
อ๋อ โอ
มัน้มันเหมือนเสาทางด่วน
โอ้
<laughs> เรา
ค่อยๆต้อง
เออเราเราค่อยต่อ
แล้วแล้ว
ไปทีหลัง
เซนหนูครับช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เอ่อวันที่เจ็ดเนี่ยนะเรายังมีการเข้ามาทำงานอยู่ไหมต่อเนื่องไหมหรือหยุดแล้ว
มีมีดิเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมพร้อมรถแมคโครมาเคลียร์พื้นที่
อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหม
เคลียร์พื้นที่เสร็จ
คือ
คนงาน
แล้วก็
พูดง่ายว่าตั้งแต่เป็นนี้ต้นไปก็คือทำงานเลยอ่ะ
เข้ามา เราเริ่มทำงานเลย
ทำงาน
ทำงาน
นะทำไปเรื่อยๆโอเคครับ
ทำงานใช่จะจะจะได้วางแผนทำงานเลย
เพราะว่าถ้าวันไหนผมอาจจะเข้ามาเยี่ยมชมนะเพราะว่า ในเรื่องนี้ก็เพิ่งเพิ่งรับทราบว่าเออจะมีการมาเข้างานบ่อยๆใช่ไหม
ครับครับ
มาทำงานเลย
ก็เดี๋ยวแจ้งแจ้งแจ้งทางทำการว่าเออวันนี้เข้าไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมีรถเข้าไปนะ
ครับแจ้งในในกลุ่มแล้วกัน ใช่
มีเครื่องจักรเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เตรียมไวน์มาให้ด้วย
อ่า
<laughs> ครับผม
อ่าหลังจากเซนู
ถ้าวันไหนมาก็มีไวน์มาให้
หลังจากเซนูเสร็จผู้ที่อ่า ที่ปรึกษาสมาคมพี่สมบูรณ์มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับพี่สมบูรณ์ครับ
พูดเลยครับ
ก็ ตั้ง
มีความคิดเห็นไงในการสร้างวัด
ตื่นเต้น
อ๋อก็ดีครับจะได้เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ แล้วก็ของชุมชนสระบุรีด้วย ก็น่าจะในเมืองไทยน่าจะมีที่เดียวนะครับ เฉพาะกรุงเทพเนี่ยน่าจะมีที่นี่ที่เดียวครับแล้วก็
คือ วัดเสาเดียวอ่ะหก
วัดเสาเดียว
หกคูณหกมันมีที่เดียว
เออ เป็นเอ่อวัดเสาเดียวที่ใหญ่ นะ ก็คง ก็คอยติดตามผลงานครับก็เริ่มดำเนินการไปเรื่อยๆครับ นะ
คุณโจครับ
ครับ
อ๋อผมสวัสดีครับผมขออนุญาตถามงี้ดีกว่าถามองตุยและก็พี่พี่นุมีแรงบันดาลใจอะไรสร้างสุสานเสาเดียวที่เอ้ยสร้างวัดเสาเดียวที่สุสานสระบุรีครับแรงบันดาลใจมาจากตรงไหนครับถึงทำ
เนี่ยต้องถามต้องถามปู่
ถึงมาสร้าง
คุณปู่ว่าเออทำไมถึงอยากจะทำอันนี้
ถึงสร้างอ่ะ ถามเรื่องนี้ดีกว่า
เสาเดียวเป็นที่ไอ
ครับ
พูดเลยครับ
เป็นไง
เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ของเวียดนาม
ประเทศ
อืม
ต่างประเทศเขายังทำประตูเวียดนามเยอะแยะ
อืม
เลยอยู่เมืองไทยนี่ผมจะทำ เสาเดียวเป็นที่ระลึกอีก
อืมเป็นที่ระลึก
วัดเสาเดียวเป็นที่ระลึกนะ
ครับ ครับ
อืม
อ้าวคำถามต่อมีใครว่า
อ้าวก็ ทีนี้เหลืออีกอยู่นาทีกว่าผมถามคนที่ดูแลสุสานมีงานเพิ่มแบบนี้พี่เหมาเป็นยังไงครับดีใจเศร้าใจเสียใจยังไงบ้างครับพี่เหมาครับ
ก็
ไม่ไม่ด้วยไม่
ก็ดีใจครับ อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเราต้องมี ไอ้ตู้บริจาค
โอ้
ต้องเวลาคนมาเขาบางทีเขาไม่สะดวกโอนใช่ไหม
อืม
สิบยี่สิบ แล้วก็ กุญแจก็ฝากไว้กับ พี่ซันนี่ไว้เลย เดือนหนึ่งเราก็
ครับไม่ไม่คือคืออย่างนี้เพราะว่าถ้าเราเปิด
เออ
open นะ
ใช่
มันก็มีเอ่อคนทั่วประเทศนะที่เขาจะมา
ใช่ใช่อย่างนี้ดีกว่า
นะเข้ามาเพราะว่า
เข้ามาเยี่ยมชม
ใช่
ครับ
มากราบ
มาเยี่ยมชม
กราบสักการะ
อืม
กราบไหว้
อ่าอ่ากราบไหว้เอ่อ เจ้าแม่กวนอิมนะฮะแล้วก็อาจจะสัญญารักกันอะไรตรงนี้ก็ได้นะหนึ่งเดียวนะ
ใช่ อืม ครับผมครับผม ครับ
อ่าพี่น้องก็ตกลงว่าถ้าจะมีอะไรเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะเพราะ
ครับผม
ครับ
ว่าเวลามัน ต่อไปทีนี้จะอีก